พุ้นน่ะ ป๊าด แม่ข่อยก็มาอยู่ลึกแท้ ทางดินทรายเด้พี่น้องค่ะ แต่ว่าใกล้สิฮอดแล้ว
ไปจังได๋
ไปถามคนในบ้านนี่บ่ นี่บ่
นี่บ่
แม่นบ่วะ โทรหาแม่ลาว ลาวบ่รับ
ขึ้นไปนี่บ่
นี่ล่ะคิดว่า โทรหาแม่ลาว ลาวบ่รับ ลาวว่าไปถามคนในบ้านเขาเจ้าว่า ขึ้นโนนไปถนนสิเห็นป่ายูคา เห็นป่ายูคาแล้วกะเลี้ยวเข้าป่ายูคาเพิ่นว่า ก็เลี้ยวเข้ามา แล้วก็สิเห็นป่าดู่เพิ่นว่า ต้นดู่บ่นี่
นี่บ่
แล้วก็สิเห็นป่าดู่ เห็นป่าดู่
เพิ่นอยู่เฮือน
ลาวอยู่นา นี่หว่า แม่นบ่ ประดู่ทอง ระวังเด้อ ระวังนะ แม่ลาวอยู่บ่ล่ะ นั่นเด้ พ้อแล้ว โอ้ย พ้อแล้ว แล้ว พ้อแล้ว พ้อแล้ว โอ้ย เฮาก็มาถืกตัวล่ะ ป๊าด ป๋อมแป๋มคือสุดยอดแท้วะ ป๋อมแป๋มก็มาถืก เอา เอา
หมา หมา มีหมาด้วยเปิด
ปาดโอ้
เออ แม่สวัสดีจ้า
ไม่ไปลูก
เอ้ย มาเยี่ยมเยียนแม่แต๋วค่ะพี่น้อง พ่อสวัสดีจ้า
กำลังสิเช็ค
ไปใส่อะ
ไป
บ่ต้องปิด บ่ต้องปิด
แม่ก็สิเขา เขาบ่ได้เขา
เออ ไปหมด
เพราะว่าหลาบ่ได้เข้าช่วงเช้า หลาก็เลยมาหาอีแม่
เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เอาเปล่า เอาเปล่า มา มา
หลานน้อยไปไสล่ะแม่
ไปโรงเรียนเด้
อันนั้นโรงเรียนพี่น้อง ป๊าด บรรยากาศบ้านแม่แต๋ว ไม่เป็นไร ไม่กัด
มา มา
ไปโรงเรียนเจอคนถามว่านี่ ไอ้พี่สาว
อันพี่สาวคนสวยอยู่ไหน
สาวไปไหนวะ
ขอบใจหลายๆ เฮงๆ ไปนั่งอยู่เก้าอี้คุณลูกไปมันแจ้ง
สาวไปไหนเนาะอยู่เลย ก็เลยไปแจ้งตัวว่าไปแล้วไปหยุด เออแสดงคนนี้ฟังถามมาเถอะ
บอกหนทางแล้วโอ้ยมาถ่ายทำของบ้านนั่นเถียงหน้าหลายตัว
โอ้ ป๋อมแป๋ม
ฮะ
มาจัดการ
เอาลูกสาวมาขี่มาเหี่ยวใส่นี่แล้ว
คูเปอร์โอ้ยมากินที่บ้านได้
มาขี่ใส่บ้านยายแล้ว ก็อันอาบน้ำออกไปเอาขี้ลูกนาจักบาทก้อนห้าวหลาย จักสิละอยู่เถียงหน้าห่างๆ
โอ้ยบรรยากาศดีค่ะค่ะแม่
นี่ล่ะพ่อแม่ว่ากันว่างมาหาแม่อยู่พี่มันยังสำบาย ปลอดโปร่งสุแนวนั่นน่ะคนก็บ่อยากไล่เด้
ใช่ลูก เห็นหนามากว่า สุดใจใหญ่ แม่นบ่
ว้าอันนี้อัน
เจ๊
ป๋อมแป๋มเด้นี่
แป๊บเจ๊
สายใหญ่นั่นผู้หนึ่งผู้ใหญ่อ้วนกว่านี้
เจ๊
อันนี้ป๋อมแป๋ม
ว่าหนา
มาหาอีแม่ฮอดทุ่งกับพี่น้องนำมาจนพ้อป๊าด เขาเจ้าว่าไปอั่นบ้านแม่แต๋วเด้อว่าซั่นขี่ตรงไปขึ้นเนิน ขึ้นเนินแล้วสิเห็นป่ายูคาเพิ่นว่า ป่ายูคาแล้วเลี้ยวเข้าป่ายูคาแล้วก็สิเห็นป่าดู่เพิ่นว่า
แม่นบ่ได้หายากก็ยังว่า บ่ได้หายาก เส้นทางขึ้นนี่คนขึ้นไปอัน
นอนแล้ว ไปคุดหมองนอนแล้ว
ป๊าดกูเปิดคือชิลแท้ลูกบ่แม่นบ้านเจ้าของ
มันก็สร้างเล่าก็สร้างเล่า
คุณแม่ไปนอนเหรอแม่
ไปขุดหม้องนอนแล้ว
อยากนอนก็ให้เล่านอน
บ้านพาอยู่ไสที่นี่มาสอบ
หนูอั่นพักอยู่อั่น บ้านแพงจ้ะ
มันแพงกว่าเนี่ย
แม่นจ้ะแต่ว่าหนูเป็นคนยโสจ้ะ
ว่ามัน
แม่เราก็อาบน้ำ
อีพ่อเพิ่นให้อีแม่ไปจักโมงนี่จ้ะ
อันนี้ว่าหากัน ก็แล้วแต่หมายถึงว่าเธอมาก็บ่ต้องให้เสียเวลาไปนั่งอันนั้นเลยจัดการเลยแม่กำลังเว้ากันกับผู้พ่ออยู่ว่าก่อนลำโอ้ยอยากเอาก่อนของเจ้าของให้เด้ว่าซั่น
เออ
เออเอาก่อนนี่แม่ให้ก็ได้จ้ะ
ก่อนผีเสื้อ อ่านว่าโอ้ยมันอยู่
หลานสิท่องไว้
ทองไว้
ของหมู่พ่อสมัยนั้นหมู่พ่อเล่นเรื่องนี้เด้
มันเข้าเรียงอยู่แล้วเด้มันเข้าเรียง
มันม่วนกว่านี้หลายอันนี้บ่โอ
มันเข้าเรียง้ ครีมรูปหน้าจักบาทก่อนแต่ครีมมัน
สมัยนั้นหมู่พ่อเล่นเรื่องอภัยมณีนี่ไปอัดบันทึกนี่อาจจะ
ไปถ่ายทำเขา
โอ้ยอีพ่อก็ลำนะมีแม่
ล่ำอยู่ 11 11 ปีศรีสุวรรณเป็น
อันนั้นเป็นศรีสุวรรณเลยนั่น
ป๊าดศรีสุวรรณพี่น้อง
พี่น้องเปิดตัวศรีสุวรรณ
แม่ก็เป็นเกศลาออกจากเกศลาก็มาตำสุมาลี
แล้วก็เล่นหลายเรื่องสมัยนั้นพ่อเป็นชาละวันไก่ทองแน่เสีย
สุมาลีแล้วก็มาตำผีเสียขาดผู้ใดแม่เอาเมื่อกันสิว่าแบบว่า
ชาละวันไก่ทอง ก็เล่นเด้
ผู้เฒ่าแตะกี้เนาะอัน
ที่เป็นเรื่องเอกของพ่อเลยก็
ดาราอันหมอลำแตะกี้บ่แม่นคือซุมื้อนี้
อภัยมณีนี่ ไปบันทึก นี่
แตะกี้เพิ่นให้เรียนหมดเด้ลูกเพิ่นให้เรียนแบบว่าหาผู้หนึ่งไข้ผู้หนึ่งหยัง
ลำบ่ถือความเล่าดาเลยเด้ ของพ่อมันเป็น วรรณคดี
อ
แหม
โดยตรงเลยเด้
ืม
ผู้หนึ่งไข้ผู้หนึ่งหยังก็อันให้ขาบ่ให้ขาดให้เขิน
เว้าคำเดียวผิดก็บ่ได้ ของพ่อสมัยนั้นนะเป็นหนุ่ม
สมัยแตะกี้ บ่แม่นว่าเออกูเป็นตัวนี้ตัวนี้เพิ่นบ่ให้เป็นตัวเดียวเด้เพิ่นให้เฮาเรียนเพื่อว่าผู้นี้ไข้
พ่อก็เลยออกมาเรียนดนตรีเด้ พี่ชายไงเล่าก็เป็นหัวหน้า
อ๋อ
เออนี่ล่ะนี่ล่ะ
ผู้จัดการแบบอะไรสอนเรื่องพวกนั้น
เนี่ยค่ะพี่น้องสมัยตะกี้คือต้องท่อง
ต้องเอาในครับ
ท่องได้เบิดเล่มแม่นบ่แม่
แม
แม่น
ต้องท่องได้เบิดเล่ม
่นทองตัวนั้นตัวนี้เพื่อว่ายามเจ็บเป็นเอ็นอุ่น
เป็นแทนกัน
ได้เป็นแทนกัน
อ๋อ
ซั่นแม่สิอันนั้นเด้อ
มึงพอเล่นแท่งอะไรเบิดทุกตัวเนาะ
อัน ที่แน่ๆแม่อันได้เรียนสุมาลีอันบ้านสุดท้ายเพราะว่าสุมาลีเขาก็ป่วยเขาก็บ่ได้ไป
จ้า
อันที่ว่าแม่เรียนเกศลาคู่กันกับผู้พ่อ เกศลา
พ่ออะไรกันย้อนหมอลำนี่ล่ะ
<laughs>
ได้กันย้อนหมอลำ
นี่แหละ พ่อสิเป็นคนที่บ่สนใจ
เลย แม่ลาวเสียงดีเนาะ บ่มักลาวเลย
สมัยครั้งนั้นพ่อไปสอนหมอลำอยู่ที่เชียงใหม่
จ้า
จริงมายืมไปสอนทุกหม่อง
ก่อนเกศลาของมันแม่น อันตอนเขามาหาอยู่เมืองเนาะ บ่อยากบอกดอกอ้าย อยากอายเสือดอกหรือเสียง เนาในเมืองลมมาจากมากพี่ชายผู้มาเว้า
แท้แล้วมันก่อนปลอมเนาะ
น้ำมาก่อนของหลาเกศลานั้นเป็นเสื่อม โอ้ย ขอให้จำเด้อจื่อไว้
เจ้าคือจื่อได้วะ
จำ
อีพ่อลำกับอีแม่ อีพ่อลำเป็นอีหยัง
เป็นศรีสุวรรณ
แม่เป็นไพมณีกันเลย
เป็นไพมณีกัน
ต้องให้เพิ่นเล่นให้เบิ่ง
เล่นกับน้องไพ
พี่น้องคะ นำพ่อแล้วบัดนี้ นำพ่อแล้ว ต้องให้อีพ่อกับอีแม่เล่นให้เบิ่ง จักตอนหนึ่งเนี่ยพ่อ จักตอนอีพ่อจื่อได้บ่จ๊ะ
ได้ เด้งจื่อ พ่อเป็นคนสอน
อีพ่อลาวเสียงบ่นั่นดอก
แต่พ่อบ่ใครเสียง
บ่ม่วนเด้ เสียงบ่เป๊ะเด้
โอ้ย บ่เป๊ะ ลาวเป็นหมอลำได้ก็สิสมัยตะกี้ก็เป๊ะอยู่
แต่ว่า ก็สมัยตะกี้เนาะ หมายถึงว่า
แต่ว่าสมัยกี้ซะเครื่องฮ้อนแห้งเฮาซื่อแม่นเนาะ ก็จังซุมื้อนี้ว่า
โอ้ย
บ่แน่กันเนาะ
เอากระป๋อง
ไม่ล่ะ มีลำโพงมานี่เบิ่งเลย แบบลำโพงมาดู
สมัยนั้นเอาไปผูกใส่ไม้ไผ่ซื่อเนาะ
เปิดลำกาดกาดเลยมันจังม่วน
ไปลำเอาลำโพงเอาลำโพงเนาะ เสียงไผเสียงมันต่ำป้าเมี่ยงเลย เอฟเฟกต์บ่มีเนาะ ใส่เอคโค โอ้ รำคาญสมัยนั้น พ่อยังยืนหยัดสมัยพ่อดังที่สุดเลย
โอ้ พี่น้อง
เล่นกับน้องไผ่ น้องไผ่เป็นอสุรีผีเสื้อน้ำ ผู้ไอ้ลุงเล่นเป็นไพมณีเลย โอ้ คืออยากอายแท้เนาะ
พี่น้อง หัวกับลำโพงมาบัดนี้
ผู้เมียมันเป็นเกสรา ผู้น้องไผ่เป็นผีเสื้อน้ำ ตายแล้วกูวะ น้องเมียมันเป็นไอ้นางเงือกน้อยอีก ว้าย มันก็ตายตัวเนาะ เลยเปลี่ยนหน่อยนิดหน่อยเนี่ย
เกิดอันอ่อนซ้อนว่า โอ้ย ลูกเต้า
อันนี้พอเบิ่งแล้วก็ลำม่วนๆเลย
หลายทางตา
ฉีก
โอ้ย ตะกี้ก็ได้ลำมันบ่สิดี
เอาลำให้แม่ฟังก่อน เปิดอันนั้นขึ้น
ดีเนาะ
ลำให้แม่ฟังก่อน อัน อีพ่อลองเบิ่งดู
เอาอีกแค่
พอลำอะไรเหรอ ตอนนี้บ่ทวน
ไอ้อีหลาตัวลำแม่ ลำก่อนของอีหลาก่อน
พี่น้อง อาบน้ำมามื้อวานไหม คูเปอร์
มีน้ำ
ก่อนว่ามันเป็นก่อนเดินธรรมดา
เล่นขี้ดินพี่น้องมาเลย
รู้สึกว่า
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นคลิปหัดลำค่ะพี่น้อง
ขึ้น